สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาดูบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ที่อยู่ในบ้านดอกสะบันงา หมู่ 8 ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางกันนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยบริเวณรอบๆก็จะมีสวนมีพื้นที่ เพราะว่ามีพื้นที่อยู่ 266 ตารางวานะ กับตัวบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 350 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีห้องครัวและห้องโถงขนาดใหญ่ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ด้านในกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ เมื่อก่อนก็จะมีเฟอร์นิเจอร์อยู่ แต่ตอนนี้เราเอาออกแล้วบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงสเปคหรือความต้องการของผู้ที่เข้ามาชมนะครับ อ่ะต่อมาเราไปดูส่วนของทางเดินนะ นี่ก็จะเป็นห้องโถงเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนก็จะมีชุดรับแขกแล้วก็มีทีวีมีอะไรแต่เราเอาออกนะครับ ส่วนนี้นี่ก็จะเป็นชั้นหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนทางเดินเชื่อมระหว่าง2ห้องนะครับ ห้องรับแขกกับห้องเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีบาร์ให้ด้วยนะ เมื่อก่อนเนี่ยก็สนุกสนานกันเลยนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะครับ อยู่ชั้น1เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะ ตอนนี้ป้าผมยังใช้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วบ้านหลังนี้ ป้าผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ป้าผมอยู่ในเมือง อันนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมที่จะไปห้องรับประทานอาหารนะครับ อันนี้เป็นห้องรับประทานอาหารนะครับ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เราออกไปหมดแล้วนะครับ dining room อะไรประมาณนั้นนะนี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีตู้เย็นเดี๋ยวเราก็จะเอาออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเป็นครัวไทยนะครับ ที่เชื่อมไปยังสวนแล้วก็โรงรถเมื่อกี้นะครับ นี่ทางนี้ก็จะไปทางโรงรถได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนกลางบ้านนะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นไปชั้น2นะครับ เป็นงานไม้เท่านั้นนะฮะนี่ก็จะเป็นชั้น2นะเราเดินขึ้นมาก็จะเจอส่วนนี้เป็นโถงทางเดินนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นระเบียงนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับ หรือห้องที่1ของชั้น2นั่นเองนะครับ อยู่ข้างหลังนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับเราก็ปรับปรุงกันได้เนาะ แล้วก็ห้องที่2เป็นห้องด้านหน้านะครับ มีระเบียงมองไปเห็นหน้าบ้านนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ประตูทางเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของระเบียงเนาะ ก็จะมองเห็นนะครับ ส่วนวิวหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนา ส่วนต่อมาก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ ก็จะมีห้องเป็นแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะมาดูก็สามารถมาได้ตามพิกัด Google Map ที่ให้ไว้นะครับ หรือจะโทรสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ใน description ก็ได้นะครับ หรือจะคอมเมนต์สอบถามก็ได้เช่นกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ